พิมจ๋า ยอดบัวงาม เจ้าของเสียงเพลงอยากเป็นป้าแต๋นแฟนลุงพล เปิดใจไม่คิดว่าเพลงจะดัง นางสาวพิมพ์ภัทรา นาแล หรือพิมพ์จ๋า ยอดบัวงาม ศิลปินนักร้องลูกทุ่งสาวสวย นักร้องเพลงอยากเป็นป้าแต๋นแฟนลุงพล พูดถึงกระแสลุงพลและป้าแต๋นแห่งบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร จนกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นั้น ล่าสุดวันที่ 3 มิถุนายน พิมพ์จ๋า ยอดบัวงาม ได้ให้สัมภาษณ์ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ถึงกรณีที่ตำรวจมุกดาหารได้ขอศาลจังหวัดมุกดาหาร อนุมัติหมายจับนายชัยพล วิภา หรือลุงพล เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน และลุงพลให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และปฏิเสธที่จะให้การในชั้นสอบสวนที่สน.ปทุมวัน แต่จะไปให้ปากคำที่สภ.กกตูมนั้น เรื่องนี้ตนทราบเรื่องหมายจับลุงพลเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน ขณะเข้าไปดูติ๊กต็อก แต่ก็ไม่รู้สึกตกใจอะไร เพราะก่อนหน้านี้ตำรวจได้เปิดเผยความคืบหน้าการตรวจพิสูจน์หลักฐานให้ทราบบ้างแล้ว ก็คิดว่าอาจจะเป็นบุคคลตามที่ตำรวจพุ่งเป้าเอาไว้ ส่วนเรื่องราวของลุงพลตลอดระยะเวลา 1 ปี มีทั้งเรื่องนิสัยและพฤติกรรมแปลกๆ ตนไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะไม่ได้เป็นคนใกล้ชิดกับลุงพล และลุงพลก็ไม่ได้มาทำพฤติกรรมเหล่านั้นกับตน จึงไม่ได้คิดอะไรในเรื่องนี้ และเรื่องกระแสตีกลับจากเพลงอยากเป็นป้าแต๋นแฟนลุงพล นั้นยิ่งยงยอดบัวงามได้ประกาศถอดเพลงนี้ออกจากช่อง YouTube ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว ทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลหมดไป และเดิมทีการแต่งเพลงนี้ไม่ได้มีเป้าหมายจะให้ดังเปรี้ยงปร้างอะไร แค่แต่งเพลงเกาะกระแสข่าวดังที่เกิดขึ้นเท่านั้น เมื่อเกิดกระแสในโลกโซเชียลจึงแสดงสปิริตลบเพลงนี้ออกจากช่อง YouTube ไปแล้ว ส่วนกรณีที่ตำรวจได้ตั้งข้อหาแก่ลุงพล 3 ข้อ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่ตำรวจยังไม่สามารถหาหลักฐานพิสูจน์ได้ ก็ไม่มีใครคาดว่าจะเป็นลุงพล แต่ต่อมาตำรวจได้เผยความคืบหน้าก่อนจะมีหมายจับ ก็ต้องรอให้ทางตำรวจเป็นคนให้ข่าวที่ชัดเจนอีกที และต้องขอโทษไปยังแฟนเพลงและประชาชนด้วย สำหรับ MV เพลงอยากเป็นป้าแต๋นแฟนลุงพล ที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก ซึ่งต่อไปในอนาคตจะผลิตผลงานอะไรออกมาคงต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน จะร่วมงานกับใครต้องกรอกข้อมูลและคิดให้รอบคอบมากกว่านี้